ถ้าใครมา ทำแบบนี้กับอาจารย์เบียร์ แล้วก็มาดำเนินการแบบนี้กับอาจารย์เบียร์ผมจะปกป้องอาจารย์เบียร์
สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าว ล่าสุดมีคนไปแจ้งความดำเนินคดีอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยนะครับกันชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดถ้าผมนับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงล่าสุดในวันนี้ซึ่งอีกสักครู่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับปาเข้าไปแล้วสามคดีด้วยกันนะครับแล้วตอนสุดท้ายอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยจะยังคงได้บวชภายในช่วงปลายปีนี้หรือไม่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมไปทำอะไรครับทำไมถึงโดนแจ้งความดำเนินคดีมากขนาดนี้แต่ก็อย่างที่รู้ครับว่า เอฟ ซี ของอาจารย์เนี่ยมีทั่วทั้งประเทศอาจารย์เบียร์จะไม่เดินเดียวดายหนึ่งในนั้นก็คือทายาทของหมอเสง คลิปสั้นๆที่คุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่นั่นแหละครับท่านประกอบอาชีพเป็นทนายความมา สามถึงสี่สิบ ปี แล้วก็เป็นอดีตสวชื่อดังด้วยนะครับรู้จักกันไหมครับออกมาประกาศชัดเจนว่างานนี้จะปกป้องอาจารย์เบียร์ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยววันนี้ยุคลชนข่าวจะเอามาเล่าสู่คุณผู้ชมฟัง แต่ก่อนอื่นผมมีรายงานข่าวด่วนเข้ามาเมื่อช่วงเย็นนะครับเกิดเหตุการณ์ปล้นสถานกรุงได้เงินสดไปมากกว่าห้าล้านบาทนะครับโดยคนร้ายคาดว่ามีอย่างต่ำเนี่ยสามคนใช้รถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดเป็นรถในการก่อเหตุนะครับตอนนี้ยังหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลนะครับ ตามรายงานบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมานะครับตำรวจสน.ห้วยขวางได้รับแจ้ง ว่ามีชาวจีนสามคนปล้นชาวจีนด้วยกันเองเป็นเงินสดห้าล้านบาทภายในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบสองแขวงเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนะครับ ตามรายงานเนี่ยคาดว่าผู้เสียหายนัดทำการแลกเปลี่ยนเหรียญคริปโตโดยใช้เงินสดห้าล้านบาทใส่กระเป๋ามาที่บ้านถึงจุดเกิดเหตุ แต่พอถึงเวลาแลกเปลี่ยนระหว่างเงินสดกับเหรียญคริปโตคนร้ายไม่ได้เอาเหรียญคริปโตให้นะครับแต่ชิงเงินสดห้าล้านบาทไปแล้วก็ขึ้นรถเอาผาดสีขาวทะเบียนขอไข่ลอลิงสองสองสามสามกรุงเทพมหานครหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลนะครับผู้เสียหายพยายามขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ตามแล้วแต่ไม่ทันการนะครับเดี๋ยวความคืบหน้า จะได้นำเสนอต่อในช่วงของเนชั่นทันข่าวค่ำต่อไปนะครับทีนี้มาดูเรื่องของอาจารย์เบียร์คลิปสนทนาธรรมเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้คือต้นเหตุ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมโดนดำเนินคดีในวันนี้ลองฟังกันดูก่อนครับว่าไปพูดอะไรทำไมถึงโดนดำเนินคดีที่กองปราบครับ
มึงไปโค่นล้มมหาเถรสมาคมไม่ได้หรอกเขาอยู่ยงคงกระพันด้วยตำแหน่งหน้าที่และอำนาจกูพูดแค่นี้แหละให้มึงพิจารณาตามหลักธรรมใครพูดตามธรรมคนนั้นถูกต้องใครไม่พูดตามธรรมแต่เอาคำหน้าเข้ากลมขี่กูไม่เห็นด้วย กูไม่ได้โทษมหาเถรสมาคมนะมหาเถรสมาคมทำตามพระธรรมทำตามพระวินัยก็มี แต่หลายอย่างที่ไม่ทำตามพระวินัยแต่ทำตามอำนาจหน้าที่ของตนที่ผิดจากหลักคำสอนหรือหลักพระวินัยของพระเจ้าก็มีเยอะแยะมากมายซึ่งกูไม่เห็นด้วยเลยกับการกระทำแบบนี้ มันทุเรศทุลังคนออกมาช่วยกันบอกสอนธรรมะพระพุทธเจ้าผิดเป็นเรื่องๆไปก็ตำหนิเข้าไปเป็นเรื่องๆไม่ใช่เอาอำนาจหน้าที่มาเป็นตัวบังคับคนให้ทำตามตัวเองมันใช้ไม่ได้อีกหน่อยอำนาจหน้าที่เหล่านี้จะทำลายพระวินัยกูจะบอกให้ไม่เอาพระวินัยมาเป็นใหญ่แต่เอาอำนาจราชศักดิ์ของตัวเองมาเป็นใหญ่ ใช้ไม่ได้นะ
เราก็ยังไม่นึกไม่ออกนะฮะว่าจะเข้าข่ายการกระทำความผิดในมาตราอะไร แต่ทนายจากกองทัพธรรมนำมาโดยคุณอนันต์ชัยชัยเดชพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องเดินทางไปที่กองบังคับการกองปราบปรามเพื่อต้องการแจ้งความดำเนินคดีสามข้อหาหมิ่นประมาทพรบคณะสงฆ์และพรบคอมพิวเตอร์โดยมองว่าเป็นการหมิ่นประมาทคณะสงฆ์และ มหาเถรสมาคมนะครับอ่ะลองฟังทนายเขาอธิบายความอีกด้านหนึ่งครับ
มาแจ้งความดำเนินคดี กับคนตื่นธรรมข้อหาหมิ่นมหาเถรสมาคมท่านยอมเหรอครับ ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศยอมเหรอครับ จบแค่นักธรรมตรีแล้วมาปรามาสมากลดามาสั่งสอน สมเด็จพระสังฆราช มาสั่งสอนมหาเถรสมาคมผมก็กล่าวโทษแจ้งความกล่าวโทษในกรณีที่หากว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง หรือเข้าข่ายความผิดตามพรบ ความผิด ว่าด้วยคอมพิวเตอร์สองห้าหกศูนย์ก่อนที่จะมีการออกข่าวประมาณหนึ่งวันเนี่ยมีคนที่เคารพรักคนหนึ่งโทรมาหาผม บอกว่าคนสอนธรรมคนนี้อยากจะมาหาแล้วก็อยากจะมาคารวะมาขอโทษผมบอกว่ายังยังไม่ต้องมาขอโทษอะไรหรอกครับเพราะว่าถ้าจะขอโทษคงไม่ต้องมาขอโทษผมนะครับนู่นไปขอโทษมหาเถรสมาคมที่คุณไปทำนั่นแหละครับผมก็เลยไม่พบนะครับเพราะว่าผลพบยังไงผมรู้หมดแล้วแหละครับเพราะว่าตัวอย่างมันมีเยอะ นะฮะพอมีเยอะแล้วก็ไปสร้างคอนเทนต์หาว่าเรายอม
คือประเด็นที่บอกว่ามีคนตื่นธรรมไปติดต่อทนายอนันต์ชัยเพื่อขอโทษเนี่ยล่าสุดอาจารย์เบียร์ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ หนึ่งแกบอกว่าแกไม่ได้ติดต่อไปนะฮะแต่น่าจะเป็นรุ่นน้องที่หวังดีแทนอาจารย์เบียร์ การติดต่ออยากที่จะเคลียร์ใจกัน เคลียร์ปัญหากันไม่ได้ติดต่อไปเพื่อขอโทษเพราะอาจารย์เบียร์ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรผิดก็เลยไม่จำเป็นต้องขอโทษ และข้อที่สองอาจารย์เบียร์ท้าดีเบตนะฮะ ตอนนี้คนตื่นธรรมท้าดีเบตกับทนายเปียก ทนายนันชัยเดี๋ยวรอดูว่าทนายนันชัยจะว่ากันอย่างไร ภายหลังจากแจ้งความเสร็จแล้วนะครับทนายนันชัยออกมาชี้แจงอีกรอบหนึ่ง บอกว่าสาเหตุที่ตนออกมาแจ้งความในวันนี้ สืบเนื่องจากมีเหตุการณ์ที่พระรูปหนึ่งสอนทำผิด มีหนังสือไปถึงสำนักพระราชวัง ทางสำนักพระราชวังมีหนังสือสอบถามถึงสมเด็จพระสังฆราชจึงทรงตั้งสมเด็จชินขึ้นมาตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้วก็เอาเข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมก่อนจะมีมติของเถรสมาคมออกมาโดยสมเด็จพระสังฆราชทรงเรียกพระรูปดังกล่าวมาแนะนำตักเตือนเรื่องนั้นก็จบไปแล้ว แต่ปรากฏว่าคนสอนธรรมไม่รู้เรื่องข้อเท็จจริงเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อมีคนสอบถามเข้ามาก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่รู้เขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนไปถึงไหนแล้วหลักฐานเรื่องนี้ตนกำลังรวบรวมให้กับพนักงานสอบสวนครับ
เรื่องที่เกิดกับพระรูปหนึ่งเนี่ยสอนธรรมะผิดเนี่ยมีหนังสือไปถึงสำนักพระราชวังสำนักพระราชวังก็เลยมีหนังสือมาถึงพระสังฆราชสังฆราชก็ เรียกพระรูปนี้มามาแนะนำทำมาตักเตือนเสร็จแล้วเรื่องมันก็จบแต่คนสอนธรรมนี่ไม่รู้
คนตื่นทำ
วิพากษ์วิจารณ์ถ้ามาถ้าไม่ทำอะไรวิจารณ์ไม่รู้ไง
ไม่รู้เรื่อง
ว่าว่าเขาเนี่ย
ว่าเขาทำดำเนินการถึงไหนแล้ว
เขาเขามีเป็นขั้นเป็นตอนดำเนินการเรียบร้อยหมดแล้วแล้วคนเรียกกับปลุกเสกเลขยันเนี่ยเขาก็มีระเบียบมาถ้าผมชัดเจนคนที่จะสนองก็คือสำนักพุทธไม่ได้เกี่ยวกับมหาสมาคมเรื่องของมหาเถรสมาคมเนี่ยเราจะไปบังคับท่านเนี่ยว่าให้ท่านมาดำเนินการในเชิงปฏิบัติมันไม่ได้
ไม่ได้ใช่ใช่
ถูกไหมครับท่านเป็นผู้บริหารคุณเนี่ยไปวิจารณ์วิจารณ์ท่านเนี่ยคุณแค่เป็น
ใช่
นักธรรมตรีเองคุณจะไปสอนสังฆราชนี่นะมันไม่ถูกไง
อ่ะอันนี้ก็ยังไม่จบนะฮะ ยกที่หนึ่งแค่เริ่มต้นขึ้นส่วนคนตื่นธรรมท้าทนายนันชัยดีเบตเนี่ยเวทีไหนก็ได้แกบอกนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่งทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วครับเพราะเมื่อวานนี้มีคนไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนตื่นธรรมในการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ในคดีหมิ่นสถาบันน่ะว่ากันง่ายๆนะครับคนผู้นั้นก็คือนายโอมพปส หรือมีชื่อเต็มว่านายทรงชัยเนียมหอมนะครับไปแจ้งความกับตำรวจปอท ปอทเลยนะฮะ อืมเนี่ยเนี่ยคุณโอมผมก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะฮะ ไม่เคยเห็นมาก่อนอืม เดี๋ยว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  ระวังจะเป็นคลิปตัดต่อนะครับ อันนี้เราก็นำเสนอแบบเป็นกลางนะเราเป็นนักข่าวนะเราเป็นรายการข่าวนะ นะเพราะตอนนี้คลิปที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีสองแบบนะฮะ มันมีของจริงกับของไม่จริงอ่ะลองไปฟังคุณทรงชัยก่อนนะครับ
ต้องมาพิบอกเขาไม่มีใครทำอะไรเขาได้แม้แต่ นั่นแหละครับก็ไม่สามารถทำก็ได้เขายิ่งใหญ่มากแล้วเกิดความเอะใจว่าทำไมคุณถึง กล้าถึงขนาดนี้สิ่งที่คุณ คุณพูดออกมาเนี่ยคุณคิดดีแล้วหรือยังก็เลยต้อง ต้องมาพิสูจน์กันนะว่าคุณมีอิทธิฤทธิ์ตามที่คุณกล่าวอ้างหรือไม่ ไอแพลตฟอร์มอ่ะชื่อ TikTok เขายังอยู่นะแต่ว่าตัว
คลิปไม่อยู่แต่ว่า
ตัวคลิปไม่อยู่แต่ว่ามีคนเขา บันทึกข้อมูลเอาไว้
เขา
ก็เลย
คุณได้รับมาไหม
ได้รับมาครับก็เลยเอาคลิปตัวนี้
อย่าไปส่งต่อใครนะ
ไปเติมไม่ส่งครับ
ต่อใครนะ
ส่งต่อใครกันมาซวยนะคนที่มีคลิปตัวนี้นะครับ คนที่ส่งต่อคนแชร์คนเผยแพร่คนจะโดนข้อหาเดียวกับอาจารย์เบียร์นะครับ
อืมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนเปิดไปแล้วหรือยังนะฮะ เป็นคลิปงานของทายาทหมอเสงเนี่ยเนี่ยผมให้คุณผู้จัดทีมงานตัดมาดูหน่อย เอ่อในงานสวดมนต์ข้ามปีนะฮะ ในงานสวดมนต์ข้ามปี วันนั้นอาจารย์เบียร์ก็พูดถึงสถาบัน ด้วยนะครับ เดี๋ยวได้ฟังกันนะเดี๋ยวได้ฟังกันแต่ก่อนอื่นผมย้อนกลับมาคลิปที่อาจารย์เบียร์พูดถึงคนตัดต่อ ทำให้ได้รับความเสียหาย แล้วก็ฝากเตือนไปถึงคนที่แชร์คลิปที่เกี่ยวกับการตัดต่ออาจจะถูกดำเนินคดีลองฟังดูครับ
ร้องเรียนก็ได้เพราะมันอ่ะจงใจตัดเอาสถาบันกษัตริย์ดึงมาเกี่ยวข้อง จริงๆเพจเนี่ยควรโดนนะคนที่ไซเบอร์เนี่ยควรไปตรวจสอบไม่ใช่อาจารย์นะควรจะเป็นสื่อออนไลน์มีเดียมากกว่าเพราะจงใจในการตัดคลิปเพื่อใส่ร้ายป้ายสีดึงกษัตริย์ดึงสถาบันเบื้องสูงลงมาเกี่ยวข้องเขามีเจตนาในการใส่ร้ายป้ายสีมีเจตนาในการดึงกษัตริย์ลงมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นใครก็ได้เนี่ยสามารถร้องเรียนได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ก็ได้ เพราะเขาเนี่ยดึงมาเกี่ยวข้องมีเจตจำนงในการใส่ร้ายป้ายสีพระมหากษัตริย์โดยตรงเลยนะ โดยการเอาอาจารย์เนี่ยไปเป็นตัวกลางเพื่อให้เกิดความเสื่อมเสีย จริงๆตำรวจไซเบอร์ควรตรวจสอบคนนี้นะฝากตำรวจออนไลน์หน่อยก่อนตรวจสอบอาจารย์อ่ะตรวจสอบคนตัดคลิปนิดนึงเพราะคนตัดคลิปมีเจตนาประทุษร้ายต่อสถาบันโดยตรง
คือผมได้ฟังทั้งคลิปตัดต่อและคลิปเต็มแล้วนะครับ คนละเรื่องกันเลยนะฮะ คือคลิปตัดต่อเนี่ยคือมันเนื่องจากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันก็เราก็เป็นสื่อนะฮะเราก็ระมัดระวังเหมือนกัน คือคลิปหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าอาจารย์เบียร์ยังพูดไม่จบอ่ะ ก็ไปตัดซับ เพราะฉะนั้นเจตนาคนทำคลิปเนี่ยไม่ดีอยู่แล้ว คือ ขยายไปให้มันจบก็แค่นั้นนะ แต่ว่าต่อให้ขยายไปจบแล้วจะผิดหรือไม่ผิดเนี่ยนะ วันนี้อาจารย์เบียร์มาออกรายการที่เนชั่น พูดคุยกับคุณระพีพันธ์ พูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอีกครั้งหนึ่งนะฮะลองฟังดูครับ
ไหวนะคะ
คือมีหมอดูฮวงจุ้ยเนี่ยพูดเรื่องเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเพราะอาจารย์พูดในเรื่องของว่ามันไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขอะไรพวกมึงไม่ต้องมาท้าดีเบตอะไรหรอกสุดท้ายแล้วท้าไปอ่ะก็ไม่สามารถเอาชนะไม่สามารถโค่นล้มกูลงได้หรอกเพราะกูพูดตามหลักสัจจะความจริงกูมี back ดีกูมี back ใหญ่ back กูคือใครรู้ไหมคือพระพุทธเจ้าเราเนี่ยยึดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าดังนั้นอาจารย์พูดทุกอย่างเนี่ยตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป๊ะพระองค์เนี่ยเป็นหนึ่งไม่มีสองเป็นสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้แต่ท้าวสหัสบดีพรหมผู้ใหญ่เหนือกว่าใครทั้งหลายก็ยังต้องก้มกราบต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นอาจารย์จึงไม่ได้พูดอะไรผิดและไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันเลยคนที่จะควรโดนฟ้องเนี่ยไม่ใช่อาจารย์นะควรจะโดนฟ้องเนี่ยคือคนที่เอาคลิปไปตัดแล้วมีเจตจำนงในการลากสถาบันเข้ามาอย่างล่าสุดอาจารย์สวดมนต์ข้ามปีอาจารย์ก็ตั้งพระบรมรูปพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระสังฆราชเพื่อเชิญไฟพระฤกษ์เนี่ยเข้ามาสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันเสาร์ที่เอ็ดที่ผ่านมานี้ก็ยังทำกันตั้ง สี่พัน คนเป็นสักขีพยานเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไปมีปาเจตนาในการปรามาสว่าร้ายต่อสถาบันจึงเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยถ้าในเมื่อเขาเข้าใจอย่างนั้นเขาจะดำเนินคดีต่อปล่อยให้เป็นกระบวนการของเขาไปก็ให้พิสูจน์ทราบไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ถ้าเห็นเจตจำนงเจตนาของอาจารย์แล้วเห็นโทษเห็นภัยก็ถอนออกไปซะเพราะว่ามันไม่ได้เข้าข่าย
เห็นไหมในในคำที่อาจารย์เบียร์พูดกับคุณระพีพันธ์เนี่ยพูดถึงงานสวดมนต์ข้ามปีที่จัดโดยทายาทของคุณหมอเสงนะฮะนั่นก็คือคุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตร เป็นอดีตสวแล้วก็ทายาทของหมอเสงนะครับ เราไปได้เดี๋ยวก่อนจะดูคลิปนี้นะเราไปได้คลิปงานสวดมนต์ข้ามปีมานะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าถูกเผยแพร่ที่ไหนแล้วหรือยัง ซึ่งในงานวันนั้นเราจะเห็นจุดยืน ของคุณวิวัฒน์ กับคนตื่นธรรมที่มีต่อสถาบันเบื้องสูงเนี่ย ชัดเจนมากๆนะครับลองฟังดูสิครับ
ขอทุกๆท่านเลยนะ อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขอทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้นะครับถ้าวันนี้เราสวดมนต์แล้วนะครับเรารำลึกถึงความดีแล้วเราอยากจะแผ่บุญไปผมอยากให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมสถาบันหนึ่งนะครับซึ่งท่านเป็นเสาหลักของประเทศก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราวันนี้ถ้ายังไงขอให้เราลึกถึงท่านด้วยแผ่บุญถึงท่านด้วยเพราะท่านเป็นที่นับถือของเราทุกคน
ที่เรามาสวดมนต์ร่วมกันในวันนี้เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระราชกุศลนี้ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระสังฆราชเจ้าองค์ปัจจุบันเพื่อให้ท่านมีความสุขความเจริญวัฒนาสถาพรเป็นร่มโพล่มไทรแก่ชาวไทยทั้งหลายสืบต่อไป
เนี่ยแหละคุณไอ้ไอ้นะโอมเอิมอะไรนั่นน่ะถอนดีไหมผมว่านะครับนะครับเพราะว่าไปแจ้งความเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ตามกฎหมายเขียนเอาไว้ว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นและแสดงความอาฆาตมาตร้ายนะครับติดคุก สามถึงสิบห้า ปีนะครับ นะครับ อาจารย์เบียร์ก็บอกว่าไปถอนซะเถอะ คือมันก็สุ่มเสี่ยงว่าจะโดนแจ้งความกลับนะฮะ เพราะนั้นเพื่อให้เกิดความชัดเจนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตร อดีตสวแล้วก็เป็นทายาทของคุณหมอเสงที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ณขณะนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณวิวัฒน์ครับ คุณวิวัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทุกคนครับ
ครับคุณ ครับคุณวิวัฒน์ปิดทีวีหน่อยได้ไหมครับเสียงมันสะท้อนครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับปิดเรียบร้อยแล้ว
ครับ โอเค
ครับเชิญเลยครับสวัสดีครับคุณทุกคนครับเชิญเลยครับ
โอเค ครับเอ่อเอ่อก่อนจะไปเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับเห็นคลิปคลิปหนึ่งของในงานของคุณวิวัฒน์ออกมาประกาศปกป้องอาจารย์เบียร์ชัดเจนเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าคลิปนั้นมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
คือคือผม วันนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับเจตนาของทางบริษัทเลยเนี่ยต้องการ เอ่อจะมีการสวดมนต์ข้ามปีเพื่อทำบุญถวายแด่ในหลวงของเราแล้วก็ผู้ที่มีพระคุณนะครับแก่ผู้ที่มาทำบุญนะครับเจตนาเราเป็นอย่างนั้นเลยก็ตามที่คลิปนะครับที่ที่ผมพูดเลย นะครับแล้วก็ที่คลิปอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เขาก็เห็นพ้องด้วยแล้วก็มีเจตนาเหมือนกันเราก็เลยได้มีการเชิญอาจารย์เบียร์ขึ้นมาแล้วก็เข้ามาสู่ร่วมกันในการสวดมนต์ข้ามปีกัน นะครับเพื่อจะทำพระราชตรงนี้เป็นพระราชกุศลแก่
อืม
ในหลวงของเรา นะครับแล้วก็กับผู้มีพระคุณของเราส่วนผมเนี่ยก็เห็นว่าถ้าทำตรงนี้แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าครอบครัวผมเนี่ยนะครับเป็นพูดพูดตรงๆว่า วันนี้มีมาได้ก็เพราะเพราะบารมีขององค์ ในหลวงทั้งนั้นเลยตั้งแต่ตั้งแต่เรามาจากเมืองจีนกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการทดแทนพระคุณท่านอยู่แล้วเราก็เป็นตรงตามเจตนาทุกอย่างครับก็เป็นไปตามที่ผมพูดนะครับ
ครับเอ่อคุณวิวัฒน์ก็น่าจะมีความสนิทสนมรู้จักกับอาจารย์เบียร์มากพออยู่แล้วถูกไหมครับ
ไม่ไม่รู้จักครับ
เอาเหรอ
รู้จักกันแค่สองงานแค่นั้นแหละครับงานงานแรกคือก่อนหน้านั้นประมาณเดือนหนึ่งเห็นอาจารย์เบียร์สอนธรรมอยู่เราก็ไปนั่งฟังทาง TikTok ทางอะไรบ้างเออเอ้ยอาจารย์เอ้ยคนนี้แปลกแต่พูดจาแบบไม่ค่อยสุภาพแต่เวลาฟังจบแล้วได้สาระได้ความรู้เราก็เลยเห็นว่าน่าจะเชิญมาให้ความรู้แก่เราสมาชิกของทางบริษัท
อืม
แล้วเชิญมาครั้งแรกก็ครั้งนั้นแหละครับและครั้งที่สองก็เป็นเรื่องของของห่างกันประมาณเดือนนึงก็เป็นเรื่องของทำบุญข้ามปีเลยครับรู้จักกันแค่นั้นครับ
ครับ ครับงั้นเอาประเด็นแรกก่อนรู้จักกันผิวเผินเนี่ยทำไมถึงกล้าออกตัวปกป้องอาจารย์เบียร์ครับ
เพราะผมฟังทำเขามาตลอดติดตามเขามาตลอดแล้วเขาพูดเนี่ยนะครับมีหลักการนะครับแล้วเขาพูดแล้วสามารถปฏิบัติได้
อืม
ผมไปฟังเทศที่วัดเนี่ยบางทีผมไม่รู้เรื่องหรอกครับ พูดภาษาบาลีพูดภาษาอะไรกันมาเนี่ยไม่รู้เรื่องครับแต่ผมมาฟังเขาเนี่ยผมรู้เรื่องผมเอามาปฏิบัติธรรมผมเอามาดำเนินชีวิตของผมผมเอามาเอ่อทำเอ่อมาในทำงานในบริษัทของผมมันได้ผลน่ะ
อืม ครับ
ทุกอย่างมันดีขึ้นอ่ะ
อืม
แล้วถ้าคนอย่างเงี้ยนะครับมาสอนทำแล้วคนรู้จักปฏิบัติและทำความดีขึ้น คือผมผมต้องเล่านิดนึงก่อนว่า ตอนที่ผมทำงานการเมืองนะครับผมเป็นสวผมทำงานการเมืองผมพยายามทำทุกอย่างที่อยากจะให้ประชาชนเนี่ยนะครับอยู่ดีมีสุขมีความสามัคคีกันแล้วก็ ทำสิ่งดีๆให้กับประชาชนแต่ผมยังทำไม่บรรลุยังไม่สำเร็จแต่พออาจารย์ทำพอ เรามานั่งคิดดูว่าถ้าคนตื่นทำมาสอนให้คนทั้งประเทศรู้จักธรรมะรู้จักการทำความดีสังคมมันจะดีขึ้นพอสังคมมันดีขึ้นปุ๊บเนี่ยประเทศชาติมันเจริญผมคิดอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเฮ้ยคนคนนี้แหละทำได้
อืม
นะมันถ้าเริ่มจุดจากจุดเล็กๆจากจุดชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแล้วทุกคนตื่นทำทำแต่ความดีกันเนี่ยทำไมประเทศชาติมันจะไม่เจริญวะในความคิดผมนะ
ครับ
ผมคิดอย่างนี้จริงๆนะครับผมเลยเชิญอาจารย์ตื่นทำมาด้วยแล้วมันประกอบกับเหตุผลหลายๆอย่างนะครับที่เขาสอนแล้วมันได้ผล
ครับ แต่วันนี้มีคนไปแจ้งความว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยหมิ่นคณะสงฆ์มหาเถรสมาคมมันจะสวนทางกับที่คุณวิวัฒน์รู้สึกเลยนะ
โอ้โห
โอ้โหเลยนะ
ผมผมผมตามมาตลอดแต่เช้านะครับเขาไปแจ้งตามพรบสงฆ์ใช่ไหมฮะว่าเรา
ครับ
เอ่อว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นหมิ่นประมาทคณะสงฆ์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เอ่อ
ผิดกฎหมายหมิ่นประมาทครับอ่า
ผมไปศึกษามาแล้วนะครับก็ ผิดหมิ่นประมาทนะผิดพรบสงฆ์ตามมาตรา สี่สิบสี่ ทวินะครับ มาตรา สี่สิบสี่ ตรี นะครับแล้วก็นำความเท็จเข้าสู่ เอ่อ <coughs> ระบบคอมพิวเตอร์ เออ
โอ้หาถอนหายใจเลยเหรอ
ผม ไม่ใช่ครับถอนหายใจผมบอกทำไมมันมีความคิดอะไรกันแบบนั้น ผมไม่ได้ไอ้คดีแบบนี้นะครับถ้าถ้าแน่จริงนะฟ้องเองเลย อย่าไปยืมมือตำรวจอย่าไปมือยืมมืออัยการถ้าจริงๆฟ้องเลยครับ
มึงอย่าไปท้าเขาสิคุณวิวัฒน์
เออผมไม่ท้าผมพูดจริงๆคุณฟ้องเถอะคุณฟ้องเองอย่าไปยืมมืออย่างนั้น
ทำไมฮะ
คุณฟ้องเลยคุณฟ้องอาจารย์เบียร์เลยว่าอาจารย์เบียร์ผิดอย่างนี้ เพราะถ้าคุณไปฟังตั้งแต่แรกเลย นะครับอาจารย์เบียร์เนี่ยเขาไม่ได้ จะพูดถึงเถระสมาคมเลย แต่มีเรื่องของอาจารย์ต้นเข้ามานะครับแล้วก็มีคนมาถามเรื่องนี้ เขาก็แนะนำไปบอกอาจารย์ต้นเนี่ยสอนถูกมั่งผิดบ้างอะไรมั่ง พอสอนผิดเนี่ยพระเถระสมาคมเนี่ยก็ตักเตือนก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเขาก็บอกเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่เรื่องของเถระสมาคมเนี่ยบางทีก็มีเรื่องผิดเรื่องถูกอยู่ด้วยก็แก้ไขกันไป นะครับอันไหนถูกเราก็ส่งเสริมอันไหนผิดนะครับเราก็แก้ไข นะครับคุณไปฟังดิเขาไม่เคยดูหมิ่นสถาพระเถระสมาคมเลยเขามีแต่พูดแบบว่าให้คุณไปช่วยกันปรับปรุงแก้ไขและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเอาคำสอนที่ถูกต้องเนี่ยนะครับมาใช้ นะครับผมฟังทั้งหมดแล้วไม่เคยเอ่ยถึงหรือไม่เคยด่าเลยแต่ถ้าฟังโดยบริบทรวมๆแล้วมันจะฟังให้เห็นว่าเป็นการช่วยให้มีการพัฒนามีการส่งเสริมมีการทำให้คนเนี่ยนะครับ
อืม
ศึกษาธรรมโดยถูกต้อง นะครับ พระ
ครับ
พระเถระสมาคมเนี่ยผมผมเรียนอย่างนี้ว่าท่าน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 สวมหมวกสองใบ หมวกใบแรกก็คือว่าท่านต้องปฏิบัติตามพระไตรปิฎกหรือคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับเพื่อให้เกิดให้คนทำความดี หมวกที่สองที่ท่านมีก็คือมีอำนาจตามกฎหมาย
ครับ
ที่สามารถที่จะสั่งหรือการอะไรก็ได้กับทางพระสงฆ์หรือดำเนินการก็ได้ อาจารย์เบียร์เพียงแต่พูดว่า ถ้าเราใช้สองอย่างรวมกันเนี่ยนะครับคณะพระเถระสมาคมเนี่ยนะครับก็เจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็เป็นที่ เคารพของประชาชนทั่วไปแต่แต่เมื่อไหร่ถ้าพระเถระสมาคมใช้แต่อำนาจไม่ไม่ดำเนินการตามพระคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือว่าไม่ดำเนินการตามพระไตรปิฎกหรือดำเนินการอะไรที่มันถูกต้องที่มันสอนสิ่งดีๆเนี่ย อันนี้เขาไม่เห็นด้วย
อืม
พูดแค่นี้เอง
ครับ
สรุปสั้นๆเนี่ยผมสรุปให้ได้แค่นี้แต่เวลาพูดจะพูดยาวทั้งหมดเนี่ยแต่ว่ามันจะมีเรื่องอยู่แค่นี้แต่ไม่ได้ไปตำหนิติเตียนว่าพระเถระไม่ดีพระสังฆราชไปอาฆาตมาตร้ายเขาคณะสงฆ์ทั้งหมดพระอะไรไม่ดี
คุณ คุณ อ่าครับ ครับ
ผมผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า พระเนี่ยไม่ได้ดีทุกองค์หรอกครับเหมือนกับคนเหมือนกับประชาชนเนี่ยไม่ได้เป็นคนดีทุกคนหรอกครับ นะครับมันมีทั้งดีและไม่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการดำเนินการเนี่ยนะครับในการพูดในครั้งนั้นเนี่ยถ้าไปฟังคลิปยาวทั้งหมดเต็มๆแล้วจะเห็นว่าเขาเนี่ยนะครับเป็นการพูดนะครับเป็นการที่จะอยากให้ทางพระเถรสมาคมเนี่ยนะครับช่วยดูแลแล้วก็ช่วยปรับปรุงด้านส่วนที่
ครับเข้าใจแล้วครับคุณวิวัฒน์ครับเวลาผมน้อยเอาอีกเรื่องหนึ่งเลย มาตราร้อยสิบสองมีคนไปแจ้งความที่ปอทอันนี้คุณวิวัฒน์ว่าโอ้โหอีกแล้วนะ
เอาว่ามา โอ้โห ผมว่ามันจะติดคุกเองอะครับไอ้คนแจ้ง
ไอ้คนแจ้งนั่นนะเนี่ยนะคนนี้เนี่ยนะ
ไอ้คนแจ้งมันจะระวังจะติดคุกนะเอาเพราะว่าคุณเอาไปตัดต่อเขาไปเอาคลิปตัดต่อเขาแล้วก็ไปไปไปแจ้งความหาว่าเอาองค์พระมหากษัตริย์มาเปรียบเทียบ อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเนี่ยคุณถ้าคุณเอาคลิปตัดต่อไปแจ้งความเนี่ยนั่นแหละคือ
จะโดน
คุณจะผิดเอง
โดนข้อหาอะไรฮะโดนโดนข้อหาแจ้ง
แล้วคุณระวังตัวนะว่าคุณจะติดคุก
โดนแจ้งแจ้งแจ้งความเท็จอย่างนี้เหรอฮะหรือไงฮะ
ถูกต้องครับแจ้งความเท็จครับแล้วนำความเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะครับ
ถอนถอนทันไหมตอนนี้ครับคุณวิวัฒน์ในฐานะที่เป็นทนาย
มันเป็นความผิดสำเร็จแล้วครับ
อ้าว เนี่ยเหรอเสื้อน้ำเงินเนี่ยนะคุณโอมเอิมอะไรเนี่ยนะ
เอามาอะไรเนี่ยนะเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยดูหน้าตาเด็กๆอยู่เลยผมยังสงสัยว่าใครโดนใครจ้างมาวะเนี่ย
เอา ถอนใช่ไหมแต่อาจารย์เบียร์คงไม่เอาเรื่องมาครับดูแกพูด
อาจารย์เบียร์เขาไม่เอาเรื่องทั้งหมดแล้วครับเขาบอกกับผมแล้ว เขาบอกเขาเขาต้องการปฏิบัติธรรมเขาอยากต้องการสอนธรรมเขาไม่ต้องการเอาเรื่อง
อืม
นะครับเขาไม่ต้องการเอาเรื่องใครทั้งนั้นแหละครับแต่ผมกำลังจะบอกกำลังจะชี้ให้เห็นว่า ทุกๆอย่างเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีอะไรผิดเลย ขอให้ฟังคิดเต็มๆนะครับแล้วก็มีใจบริสุทธิ์เป็นกลางฟังแล้วลองลองนึกตามไปที่เขาพูดว่ามันจริงหรือไม่จริงและอะไรเหรอที่ไปหมิ่นประมาทวันนี้ไปแจ้งความเนี่ยผมยังสงสัยเลยเอาตรงไหนไปแจ้ง
ครับ
คุณต้องระบุไปข้อความนะข้อความนี้นะด่านะข้อความนี้นะหมิ่นประมาทนะข้อความนี้นะเอาไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคุณต้องแจ้งขนาดนั้นนะเขาถึงจะรับแจ้งคุณ ไม่ใช่พูดลอยๆอย่างนี้แล้วก็เอาหนังสือไปส่งมาให้แล้วก็ไม่สนใจอ่ะ ผมถึงบอกว่าเอาจริงๆมันฟ้องดิดูที่ผมอยากจะรู้ว่าตรงไหนมันมันมันเป็นเรื่องที่ไปหมิ่นประมาทคณะสงฆ์เขา
อืม อ่ะโอเคโอ้โหครบถ้วนกระบวนความวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณวิวัฒน์เวลาหมดพอดีฮะเวลาน้อยครับ
เอ้า ไม่เป็นไรครับคุณยุคลครับขอบคุณมากเลยคุณยุคล
ครับครับสวัสดีครับ
ผมก็ติดตามคุณมานานคุณให้ผมคุณก็เป็นนักข่าวที่ตรงไปตรงมาดีผมก็ชอบ
ครับผมเช่นเดียวกันครับขอบคุณมากครับ
นะครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับอ่ะก็ ชัดเจนผมแล้วเป็นห่วงพี่โอมจริงเลยนะพี่โอมได้คลิปของจริงใช่ไหมพี่โอมเห็นแล้วใช่ไหมคือผมพูดตรงๆนี่ผมไม่ได้เข้าข้างอาจารย์เบียร์นะ คือคลิปมันมีสองอัน ที่ผมยังไม่กล้ามาเปิดเลยเพราะว่ามันตัดต่อไม่ดีอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับอ่ะเมื่อสักครู่เนี่ยคุณวิวัฒน์ก็เตือนไปแล้วหลังจากนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรรอติดตามกันต่อไปนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวนะครับ